สวัสดีค่ะ ชื่อพายค่ะ ตอนนี้เรียน Finance อยู่ที่ Clark University ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวค่ะ ตอนนี้กำลังเรียน Finance อยู่ที่ Clark University ค่ะ คอร์สที่เรียนอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นคอร์ส Finance ซึ่งมีเรียนอยู่เทอมนี้ประมาณ สาม วิชา ซึ่งมี Investment Financial Econometrics แล้วก็มี Accounting ค่ะ ถ้าถามว่าวิชาที่ยากที่สุดเหรอ ก็น่าจะเป็น Financial Econometrics เพราะว่าแบบเป็นคนที่ background math ไม่ค่อยดี แต่ว่าด้วยความช่วยเหลือของครูเนี่ย คือมันทำให้แบบการเรียนรู้ที่เนี่ยไม่ได้ยากขนาดนั้น เพราะว่าเขาใส่ใจเรามากๆ
ในคลาสเรียนก็จะมีประมาณ หกสิบถึงสี่สิบ คนในแต่ละคลาส ซึ่งส่วนมากคนที่มาเรียนที่เนี่ยก็จะเป็นพวกคนจีนค่ะ แล้วก็คนอินเดีย เป็นข้อดีสำหรับที่มีคนจีนแล้วก็มีเพื่อนเป็นคนอินเดียอย่างเงี้ยก็คือว่าเราได้ฝึกพัฒนาพูดภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้ค่ะ
ชื่อปลั๊กครับ ตอนนี้เรียน Business Analytics อยู่ที่ Clark University ครับ ที่สาเหตุที่เรียนคอร์สนี้นะครับ ที่รู้สึกสนใจในคอร์สนี้ก็คือ คือทุกวันนี้ไม่ว่าจะทำอะไรทุกอย่างก็กรอกแบบฟอร์มออนไลน์ทำถ้าเคยทำงานบริษัทก็จะรู้ว่าทุกวันนี้การส่งงานในแต่ละหน่วยงานเนี่ยมันไม่มีเอกสารแล้ว ส่งส่ง พี โอ ให้ผู้รับเหมาเนี่ยมันก็ไม่มีเป็นเอกสารแล้วมันเป็นไฟล์ มันเป็นไฟล์ที่ส่งไปทางอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆอย่างในทุกๆวันนี้เป็นข้อมูลมันจะอยู่บนอินเทอร์เน็ต คนที่จะได้เปรียบในการในการทำธุรกิจเนี่ยคือคนที่สามารถเอาข้อมูลตัวนั้นมาวิเคราะห์ได้ ซึ่ง Business Analytics เนี่ยมันมันมีเครื่องมือเครื่องมือที่จะมาช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลพวกนั้นแหละ นั่นคือสาเหตุที่ว่าทุกวันนี้ผมว่า Business Analytics จะเป็นศาสตร์ที่สำคัญมากในอนาคต ก็สาเหตุหลักๆที่เลือกมาเรียน Clark นะครับหนึ่งก็คือ Clark เนี่ยเป็นมหาลัยที่เก่าแก่เนาะตั้งมาแล้วประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าปีมั้งอย่างหนึ่งก็คือ Clark เนี่ย ranking ของเขาเนี่ยติดหนึ่งในร้อยของของอเมริกาอยู่แล้วจาก สี่พัน กว่ามหาลัยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมั่นใจได้เลยว่าถ้าคุณจบจาก Clark มาเนี่ยคุณพอที่จะมีดีกรีที่จะไปสมัครงานได้อยู่แล้ว
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากเสริมก็คืออืมถ้าคุณมี background ที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษดีอยู่แล้ว หรือว่าไม่ว่าจะเป็นคอร์สที่คุณมาเรียนเนี่ยคุณเคยเรียนมาก่อนเนี่ย มี background บางตัวเนี่ย ทางที่เนี่ยเขาสามารถ waive เรื่อง GMAT หรือว่า GMAT ได้เพื่อที่คุณไม่สามารถไม่ต้องไปสอบใหม่ แล้วก็สามารถเข้ามหาลัยได้เลยค่ะ แล้วก็เรื่องการอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ ก็ไม่ลำบากไม่ไม่ลำบากในเรื่องของ adjustment ก็คือการปรับตัวอะไรก็ตาม เพราะว่าด้วยความที่คนเอเชียเนี่ยอยู่ในเมืองเยอะ มันอาหารการกินที่เราไปหาเนี่ยมันก็ง่าย ไม่ว่าจะไป Asian grocery มันก็จะมีของที่เป็นของไทยอยู่ การปรับตัวก็จะไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ
ส่วนเรื่องของ เมืองวูสเตอร์เป็นเมืองที่เงียบสงบดีค่ะ แล้วก็มันแบบเหมาะกับการศึกษา มัน ให้เราโฟกัสกับการศึกษา มันไม่มีแบบอะไรให้เราแบบมา distract ในการเรียนของเราอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราอยากจะไปเที่ยว แบบบอสตันหรือนิวยอร์กอย่างเงี้ยมันก็ไปง่ายมากค่ะ เพราะว่าแบบวูสเตอร์เป็นเมืองที่อยู่ระหว่างบอสตันกับนิวยอร์ก
จริงๆที่เลือกเรียนที่อเมริกาโดยเฉพาะที่ Clark เนี่ยเพราะว่าเป็นรากฐานรากฐานของ finance เนี่ยมันมาจากที่อเมริกา ซึ่งถ้าเราได้เห็นตามพวกแบบนิวยอร์กอะไรเงี้ยแบบ Wall Street ทุกอย่างเนี่ยไฟเกี่ยวกับ finance เนี่ยมันจะอยู่ที่นี่หมด แล้วมันก็จะเป็น base ใหญ่เขา stable มากๆแล้ว แต่ทำไมจะต้องเป็นที่ Clark เพราะว่ามีนักเรียนน้อยก็เลยสามารถใส่ใจนักเรียนได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในคลาสเรียนหรือว่าเขาเปิด Office Hour อะไรเงี้ยก็ตามค่ะ เปิด Office Hour เพื่อให้นักเรียนเข้าไปเผื่อไม่เข้าใจเป็นพิเศษสามารถถามอะไรเพิ่มเติมนอกคลาสเรียน หรือแม้แต่จะเป็นการปรึกษาในเรื่องด้านอื่นๆ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่า ยู เอส culture เนี่ยเขาจะใส่ใจนักเรียนมากๆ มากกว่าประเทศอื่นๆ
ก็สาเหตุที่เลือก Hands On นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือผมมีเวลาจำกัดในการที่จะ รู้สึกว่าจะมีประมาณ สองถึงสาม เดือนมั้งก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับ คือตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจะเรียนที่ไหนก็เลยติดต่อไปทางหลายเอเจนซี่อยู่ประมาณ ห้าหก เอเจนซี่ครับ แล้วก็ Hands On เนี่ยเป็นที่ที่ตอบกลับมาเร็วที่สุด แล้วก็ข้อมูลครบถ้วนที่สุด หลังจากนั้นก็เลยเริ่มคุยกัน
ส่วนพายกับพี่แพรวนี่รู้จักกับ Hands On เพราะว่าเพื่อนที่เคยที่เรียนอยู่ที่อังกฤษอะค่ะเขาเคยใช้บริการของ Hands On แล้วเพื่อนบอกว่าดีก็เลยลองติดต่อไปค่ะ
ใช่แล้วก็แนะนำกันมาเรื่อยๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่า Hands On เนี่ยทุกอย่างเขาคือเขาจัดตารางให้เราล่วงหน้าเขาเตรียมพร้อมทุกอย่างให้เราเรียบร้อยแล้ว ก็คือ เขาจะมี schedule ว่าเราควรจะเข้าไปเจอเขาวันไหนเมื่อไหร่เพื่อทำอะไร แล้วก็ prep เราในเรื่องของการสัมภาษณ์หรืออะไรต่างๆ อย่างเช่น เราทำอันนี้เราต้องไปไหนต่อ คือเขาจะไกด์เราในทุกๆ step เลยค่ะ แล้วก็ทำให้ process ในการดำเนินการเนี่ยมันเร็วขึ้น
เสริมนิดนึงก็คืออย่างเช่นเรื่องตอนสัมภาษณ์วีซ่าครับคือคืออเมริกาเนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องขอวีซ่ายาก แล้วก็ Hands On เนี่ยเขาก็จะส่ง list มาให้เราดูว่าเฮ้ยเขาน่าจะถามอะไรบ้าง หรือแม้กระทั่งนัดเราไปซ้อมสัมภาษณ์ว่าเนี่ยเจอสถานการณ์จริงเขาจะถามอะไรเราบ้าง แล้วก็ทำให้เราเวลาเราเข้าไปสัมภาษณ์จริงๆเนี่ยเราเราไม่เกร็ง